แม่สั่งไม่เป็นโอเคคุณแม่แม่ทักหาหนูนะคะเดี๋ยวหนูดูแลให้นะคะพี่อลิสกดใจให้ฉ่ำเลยขอบคุณนะคะ ก็คือน่ารักมากคือบางวันก็ไม่รู้จะพูดอะไรกันแต่ว่าคือเปิดไลฟ์มาก็คือได้เห็นหน้ากันก็คือดีใจแล้ว ทุกคนแขนหนูอะ ดูแขนหนูแบบ ไม่ได้เลย เนี่ย มันแบบทุกคนดู ทุกคนดู เห็นไหม มันทำยังไงอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะหนูแพ้หรอ หนูแพ้หรอหรือว่าหนูเป็นอะไรอ่ะพี่ๆเห็นไหม เนี่ย ดู แล้วแบบ ดู เป็นแบบอย่างนี้เลยอ่ะ คือหรือว่า มันลอกออกไม่หมดหรอ หรือมันเกิดจากอะไรอ่ะมันน่าเกลียดอ่ะมันไม่ได้เลยอ่ะดู หนูต้องทำยังไงอ่ะ ตกกะหรือเปล่าคะเอ้ยไม่ใช่หนูทำเป็นซอสจีนไง ใช่นั่นแหละหนูก็เลยถามว่า มันเป็นอะไรวะ มันเหมือนแบบ มันเป็นแบบ มันเป็นแบบ มันเหมือนออกไม่หมดน่ะ แต่มันไม่มีสีนะแต่มันไม่มีสีนะแค่สติกเกอร์พวกนั้นอ่ะมันน่าเกลียดมากเลยอ่ะแขนหนูไม่แบบดูแขนอันนี้แบบไม่มีอะไรเลยแต่ว่าแขนฝั่งเนี้ยอย่างที่หนูให้ดู ดูดิแล้วเราใส่ชอบใส่เสื้อแบบอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวหนูให้ดูใกล้ๆต้องแต่งงานครับ ฮะ ฮะ โอเค ต้องแต่งงานถึงจะหาย ต้องแต่งงาน จากปีเนาะ ต้องแต่งงานถึงจะหาย ไม่ต้องไปหาหมอ ไม่ต้องเอาอะไร พี่ที่บอกหนูว่า อะไรนะ บอสอย่าเพิ่งไปขัดค่ะไปหาหมอผิวหนังก่อนพี่นิดหน่อยคะหมอผิวหนังก็ไม่ช่วยค่ะต้องแต่งงาน ต้องแต่งงานเท่านั้นนะคะถึงจะหายนะคะน้ำมันมะพร้าวพี่ผ่านที่วาพันธิวา ไม่ช่วยค่ะ ต้องแต่งงานค่ะ ถึงจะหายนะคะ ถึงจะหายนะคะ นี่เราเข้าใจกันผิดนะคะ ที่ผ่านมาเราเข้าใจกันผิดนะคะ เราไม่ใช่เป็นคนที่คิดถูกตลอดนะคะ เนี่ยรอยเนี่ยเห็นไหมหนูแพ้เนี่ยเห็นไหม นี่ หนูต้องแต่งงานค่ะถึงจะหาย โอเค หนูต้องแต่งงานค่ะ กี่ปีเนี่ยมันถ้าหนูจะแต่งงานอีก5 ปีคือรอยนี้ก็ต้องอยู่ถึง5 ปีเลยเหรอคะ โอ้ my god โห ถ้าเกิด10 ปีแล้วพี่หนูจะแต่งงานอะตอนนั้นหนูมันจะ40เนาะ40มันต้องอยู่อย่างนี้ตลอดเลยเหรอคะ เราทุกคนหนูบอกแล้วว่าเรา บางทีอะ <laughs> มีแต่แนวเห็นหัวแต่ละมือ มีแต่แนว <coughs> อีกหนึ่งอย่างนัดเจอแฟนบ่อยๆค่ะจะได้หาย แล้วถ้าเกิดยังไม่มีแฟนล่ะคะ จะทำยังไง ถึงจะหาย หนูจะต้องทำยังไง หนูถือโซเอลค่ะหนูจะโดนแบนนะคะตอนนี้พูดถึงแต่ว่าให้หนูแต่งงานค่ะ ไม่เข้ากับการที่คุณลูกแก้วปักตะกร้าเลยค่ะถ้าเกิดคุณลูกแก้วปักตะกร้าขายตัวเองนี่คืออาจจะได้นะคะ เนาะแต่ต้องขายโซเอค่ะ โอ้ย เบาไป พี่จิรวรรณ <laughs> คนในใจ คนนั้นนะคะโอเค ต้องแต่งปีหน้าค่ะจะได้หายไวๆก็รีบมีค่ะอย่าไปแกะนะเดี๋ยวก็หาย โอเค สรุปว่าเรื่องซีเรียสเรื่องซีเรียสเรื่องซีเรียสเราไม่มีเรื่องซีเรียสเนาะเราเป็นเรื่องแต่ แบบตลกกบขำกดฮะ ไม่แกะหรอหนูว่าหนูต้องแกะนะ จริงๆนะ มันแบบ มันไม่สวยอ่ะดูดิพี่หนูให้ดูใกล้เลย นี่ดู แล้วแบบตรงแขนอะ ก็อาจจะมีฟิลเตอร์เนาะไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวมันหลุดเองไม่ต้องแกะแล้วก็หายชัวร์ หายจริงหายปลอม ไม่ใช่แบบว่าไปแต่งงาน10-20 ปีค่อยหายเด้อ ตอนนั้นก็คือโอ้โห แต่หนูจะรู้สึกว่า หนูผอมแล้วมีก่อนหน้านี้หนูอ้วนหนูผอมแล้วตอนเนี้ยหนูไม่กินน้ำหวาน แล้วหนูจะไปออกกำลังกายหนูจะไปฟิตเนส เหมือนแบบฉันจะลอกคราบแล้วไหม เหมือนแบบฉันจะลอกคราบแล้วไหม ดูดิ ฉันจะลอกคราบแล้วอีกคำแก้วมันจะลอกคราบแล้วค่ะ ดู อีกคำแก้วมันจะลอกคราบแล้วค่ะ อีกคำแก้วมันจะลอกคราบแล้วค่ะทุกคน คำแก้วมันเป็นงู นี่ที่มาของคำว่าคำแก้วมันเป็นงู ใช้วาสลินหาย หนูก็ทาโลชั่นบ่อยอยู่นะมันไม่หายมันขี้เดียดอ่ะมันจะขี้เดียดอ่ะ หนูลองเอาเทปใส่มาลอกตรงนี้ก่อนดีไหมเผื่อมันเป็นอีกชั้นหนึ่ง คำแก้วมันเป็นงูแต่คำแก้วมันใส่โซเอเด ไม่หรอกว่าเราแบบว่าเวลาที่เราชอบใช้ใส่ชุดเดรสที่แบบว่าเกาะอกเอยหรือว่าเป็นชุดเดรสแบบอะไรอย่างนี้เอยไงแล้วมันก็จะเป็นแขนอย่างนี้ไง มันก็จะเห็นไง กลัวแบบว่าคนเขาไม่รู้ว่าเราทำเป็นซอจีน แพท พี่ อยากเป็นซอจีนคือเขาเนาะ สรุปได้เป็นงู ได้แปลงร่างได้เป็นอีกกลายเป็นอีกคำแก้วมันเป็นงูอีหลีบัดนี้ ลายเต็มอยู่ เป็นแบบโอ้ยดูจากทางด้านนี้แบบว่าเนียนฉ่ำไม่มีคมไม่มีขน แล้วดูฝั่งนี้ เป็นงูแห้ง งูอย่างนี้งูสิงบอกหรืองูอย่าง คุณเปลวอยู่ข้างบนค่ะ เจ้าค้นใสนี่ เขาคนขอนแก่นเขาคนขอนแก่นเนาะ เขาคนขอนแก่นเจ้าเอาเขาคนขอนแก่นเจ้า พี่แก้วน้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่พี่น้ำหนัก วายครับ วายครับ วายครับแปลว่าอะไรวอวอวอวยอ่านว่าอะไรพี่แก้วน้ำหนัก41 41 สูง161สูง161หนัก41สวยครับอ๋อ ไปแน่นอนใช้วัสลินหายโอเคเราจะลองไปแต่ว่าแกะไม่ได้ใช่ปะลองเอาเทปใส่มาอีกรอบนึงไหมแกว่าเปลวมัน ขี้เดียดแต่ขี้เดียดจริงๆนะอันนี้ด่าได้ ด่าเลยเพราะมันแต่ขี้เดียดจริงๆมันดึงแรงใช่ปะเปลอะ ใช่ปะ คือหนูกำลังคิดอยู่ว่ามันเป็นรอยสติกเกอร์เก่าที่แบบว่า เราดึงไม่หมดไหมแล้วมันออกแค่สีแต่ว่าตัวไอตัวสติกเกอร์ มันไม่ออก หรือเปล่าเลยหนูเลยคิดว่าเราจะลองดึงอีกครั้งหนึ่งไหม ถามแฟนทำไมถึงจะหายใช่ไหมคะ เธอ เนี่ยแขนเราเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเมื่อไหร่มันจะหาย เธอ ตอบเราหน่อยสิเธอ แขนเราอะเนี่ยเป็นกลืดกระลาดอย่างเงี้ยมันเป็นแบบ เรากุ้มใจมากเลยเธอเราใส่เสื้อสายเดี่ยวเสื้อกล้ามเนี่ยมันทำยังไงมันจะหายเธอ เอ้า ก็ถามแฟนแหมผิดไหมเนี่ย มันผิดตรงไหน มันผิดตรงไหน ฮะ หนูผิดตรงไหน เนาะ ทำไมเธอไม่ตอบเรา ตอบเราหน่อยสิ หนูไม่ผิดนะหนูตอบถูกนะ เบื่อเนาะ ผู้นั้นน่ะ อวดแต่หรู หนูไม่ได้อวดหรู หนูเป็นอย่างนี้นานแล้ว หนูเป็นอย่างนี้นานแล้ว หนูทำธุรกิจ ภาพลักษณ์หนูต้องสำคัญ แล้วหนูก็ใช้ชีวิตแบบนี้นานแล้ว เนาะแฟนเนาะ เนาะแฟนเนาะ เดี๋ยวนี้ทันเค็ม เดี๋ยวนี้ทันเค็มค่ะคุณพี่ค่ะ เดี๋ยวนี้หนูทันนะพี่อลิสนะคะรับสละ บอสเป็นหลาย <laughs> หนูเรียนรู้มาจากพี่ค่ะหนูเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นแล้วก็ตามทันก็คือหนูได้ความแข็งแกร่งแล้วก็ความตลกมาจากพี่ๆเองค่ะ นะคะ แบบหนึ่ง ใครสอนนะพี่ๆค่ะคุณพีนี่แหละค่ะคนหนึ่ง คุณพีนี่แหละค่ะพี่ดันคอนี่แหละค่ะอีกคนหนึ่งค่ะ พี่ทอนี่แหละค่ะสอนหนูคุณพี่แบมนี่แหละค่ะพี่แบมแบมนี่แหละค่ะสอนหนู พี่นิดหน่อยด้วยพี่บินด้วยพี่อดิตด้วยทุกคนเลยที่สอนหนู เราดอกอะไร มาได้แล้วต่อไปใช่เราทันนะเราทันนะ เราทันนะพวกเธอ ส่วนแขนก็ว่าอย่างนี้แหละ คนมีความรักเลยสดใสเบอร์ ใช่ค่ะหนูมีความรักค่ะ พูดให้คนหมั่นไส้ พูดให้คนหมั่นไส้ พูดให้คนไปแสบตาใช่ค่ะหนูมีความรักค่ะเดี๋ยวหนูจะให้ดูนะคะหน้าตาของคนแบบ มีความรักเป็นยังไง ขนาดอากาศร้อนยังรู้สึกเย็นไปหมดเลย อารมณ์ดีมากเลย ทำให้คนหมั่นไส้ สู้กลับ นาทีนี้ต้องแข็งแกร่งค่ะอ่อนแอไม่ได้อ่อนแอไม่ได้ สู้มาสู้กลับไง จะได้ไปต่อให้สุดไง ใครแสะใครแขวะมาก็ไปต่อจ้า ใช่ค่ะ เพราะว่าโอ๊ย in love อยู่ผู้เดียวบ่ มีแต่ผู้เดียวล่ะไม่มียังดอก รู้ได้ยังไงอ่ะ เห็นไหมเริ่มแล้ว เพื่อนมากกว่า5 คน หนูจะบอกนะว่าเพื่อนหนูก็คือพี่นี่แหละค่ะทุกวันนี้ เพื่อนหนูคือพี่นี่แหละค่ะ เพื่อนหนูแก๊งหนูคือพี่ทั้งหมดในที่นี้แหละค่ะนะคะ เพื่อนหนูตอนเนี้ยไม่ต้องหาเพื่อนไกลค่ะนี่แหละค่ะทั้งหมดนี่แหละค่ะคือเพื่อนหนู เนาะ ก่อนพี่จะมีเรื่องกับหนูเนาะก่อนพี่จะแสะหนูเนาะเพื่อนเช็คพี่เช็คเพื่อนหนูด้วยค่ะ เช็คด้วยค่ะ ดูแต่ละคนนะคะพี่เช็คด้วยค่ะพี่จะคอมเมนต์พี่คิดนิดนึงอ๋อลืมขายของลืมขายของพี่ ไม่พี่ไม่เรียกพี่พี่เรียกพี่ พี่ไลฟ์สดพี่ไม่เรียกเธอ น้องบอกว่าครับค่ะนะ ลืมขายของนะคะ